เดี๋ยวดิจำเพลงก็
สวัสดีครับ อ่าเมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูครับเมื่อวานมัวแต่ คันนี้มันลูกดาวหักนะ ก็เลยให้พี่จ๊ะมาทำให้ครับ ดาม ผมก็ไปขับเจ้าจัมโบ้แทนนะ ทั้งวันเลยนะหักสองสามรอบครับลูกดาว ก็เลยไปซื้อเหล็กฉากมาให้เขานะ เขาดามให้อยู่แล้ว
เอ้ว่าจำเพลงมัน
วันนี้มาก็มาลุยงานต่อ นี่จัมโบ้อยู่ฝั่งนู้นครับ
นะ
นู่นนะ
นี่เราไตรให้หลาน
นู่นนะพี่จ๊ะเกี่ยวอยู่ตรงนู้นนะ
อาเตียดูตรอให้สันตา
อยู่ใกล้ๆกันครับ
ที่ทายเป็นเตี้ยวของ
ตอนนี้สีทองติดตูดอยู่ ไอแชมขับยังไงเนี่ย
อืมอาเชมดีเลย นั่นเต้นมันบอร์ ผมขับมันคงไม่เป็นแบบนี้
ติดตูดหรือว่าติดตู้เนี่ย ตู้ไม่หมุนเลย หมดแล้วหมดแล้ว รับหน้าที่โดยกนบนะครับ วันนี้กนบเขาขึ้นตั้งแต่เช้าแล้วนะ ผมมัวแต่ไปขับเจ้าจัมโบ้อยู่นะครับ เมื่อเช้าพี่จ้าไปหาหมอหมอนัด แกเพิ่งมาเมื่อกี้นะ มาช่วงบ่ายแล้ว ผมก็เพิ่งได้ลงมานะ แล้วก็มาดูกนบนะครับ ก็ไปของเขาได้เรื่อยๆนะ อาจจะไม่เร็วมากชุดปากมันยังไม่ค่อยคล่องนะ ผมว่ามันยังตัดไม่ขาดนะครับ มันตัดต้นข้าวไม่ค่อยขาดนะ ถ้ามันตัดขาดตัดไวเนี่ยวิ่งได้สบายเลย กำลังหาสาเหตุอยู่ครับ เป็นที่หัวจรวดหรือว่าเป็นที่ใบมีด หรือว่าเราต้องยกราวใหม่ ยกทั้งยกทั้งราวหัวจรวดแล้วก็ใบมีดใหม่ อันนี้บางทีมันเกี่ยวเกี่ยวไปมันก็ลากไปนะ ตัดไม่ขาด ก็ต้องดูเรื่อยๆครับดู ดูหลังปากนะ จะชอบรูดนะ ช่วงที่เราเผลอมันจะรูดเลยนะ ครับหลังจากที่ขึ้นมาจากทางโน้นนะก็ โอริงแตกนะครับ น้ำมันรั่วเต็มเลย นี่ครับ โอริงสายตัวเดินนะครับ ตอนนี้ก็ใส่โอริงใหม่แล้ว นี่หมดน้ำมันไปสามถัง โอ้ เจ้าสีทองกินเงินอีกแล้ว เอาเดินได้แล้ว โอลิงรั่วก็น้ำมันออกหมดนะเดินไม่ได้ครับ ตอนแรกคิดว่าสายแตก หาดูแล้วก็ไม่มีสายแตกนะครับ ก็เลยสตาร์ทเครื่องดูนะ มันก็รั่วออกตรงโอลิงนะครับ หมดน้ำมันไปอีกสามถังนี่ กะว่าจะถ่ายไฮดรอลิกนะ สงสัยจะไม่ได้ถ่ายแล้ว เติมใหม่ไปแล้วสามถัง น่าจะได้ใช้ตัวนี้แหละ ซื้อเติมเอา ไอแชมไปยืมโอริงปาตู้มานะ นี่ครับปาตู้ซื้อไว้ โอริง นี่เยอะแยะเลยนะ โทรไปหาทุ่งสะเทือนก็แกก็ให้ไปเอาอยู่นะ แต่พอดีเราได้ที่ปาตู้แล้ว ขอบคุณปาตู้ครับขอบคุณทุ่งสะเทือน โอ้พี่จ๊ะก็อยู่โน่นครับ ดูนะ อ่ะมาดูพี่จ๊ะครับ นี่นะ พี่จ๊ะได้งานสามแถวครับวันนี้ ก็แถวตรงนี้กับฝั่งโน้นนะเสร็จแล้ว เหลือแถวตรงกลาง ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วนะครับ น่าจะเอาเจ้านี้เสร็จก็น่าจะได้หยุดนะ เดี๋ยวรอดูก่อนว่าเราจะไปตรงไหนต่อ จะได้ย้ายรถไปถูกนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เจ้านี้น่าจะสุดท้ายแล้ว เกี่ยวเจ้านี้เสร็จก็น่าจะหยุดแล้วนะครับ แล้วก็เราดูว่าเราจะได้ไปตรงไหนต่อนะ สีทองอยู่นู่นครับ นู่นนะ สีทองเกี่ยวตรงนั้นเสร็จเขามีงานต่อนะ เนี่ยเกี่ยวในกระท่อมตรงนี้ครับอีกห้าไร่ เกี่ยวพรุ่งนี้ ก็ให้นอนรอตรงนั้นไปเลย แต่ว่าเจ้าจัมโบ้นี่แหละไม่รู้จะได้ไปทางไหนนะ อาจจะไปลงตรงสามสิบไร่นะ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งครับไปถามเจ้าของนาก่อน โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับได้อัปเดตให้ดูนะครับวันนี้ก็ วันนี้ก็พี่จ้ามาแล้วนะครับช่วงบ่ายผมก็ได้มีเวลาถ่ายนะครับ แต่ว่าเมื่อวานไม่ได้ถ่ายเลยเมื่อวานผมกลับทั้งวัน กับวันนี้ช่วงเช้าผมก็ขับทั้งวันนะ โอเคเดี๋ยวถ้ายังไงก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ